เจาะบ่อใหม่ครับ ตอนนี้ โอ้ บ่อนี้ วันนี้รถไถไม่อยู่ทุลักทุเลครับ เจาะบ่อใหม่ วิ่งยากครับ วิ่งยาก ทางลื่น โอ้ย อาหารพันไซแอลออนเป็นไงเนาะมันนี่ พี่โอดตักครับ พี่โอดว้ายผู้ช่วยโอดครับ งานเหมาใส่ไม่ได้เยอะว้ายมันจะไม่ได้เอาดินอยู่บ่อตัวเองนะ ฝากกดติดตามด้วยนะครับหจกนามศรีครับผม ศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด ครับ โอ้ ไปคล้องไหนเนาะวันนี้ โอ้ มาคล้องเนี่ยมันสิมาได้บ่ โอ้ย เดี๋ยวมือเรารถไถมาแต่งไหมแต่งไหม ว้าว้าย กินยากกินยากอาหารพันมื้อนี้ อาหารพันไส้เอาอ่อนเฮาเว้ย ทางเนิดครับทางเนิด